สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ ครัวนิชานันท์มาแล้วนะคะวันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสีเขียวนะคะ วันนี้วันพุธค่ะ สวัสดีค่ะส่องกล้องหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ใช้ได้ค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นกันนะคะ วุ้น วุ้นกับบัวหิมะนะคะ คุณผู้ชมรู้จักบัวบัวหิมะไหมคะ บัวหิมะเนี่ยเป็นประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะคะ เป็นกากใยเยอะแล้วก็ช่วยลดน้ำตาลนะคะ และก็อีกหลายอย่างนะคะ ลองไปค้นหาดูนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ เวลากินนี่ก็จะมีลักษณะเหมือนแห้ว เหมือน คล้ายๆแห้ว คล้ายๆมันแก้วอะไรประเภทนี้ค่ะนะคะ แต่บัวหิมะจะสีสวยนะคะ อันนี้ดูบัวหิมะก่อนนะคะ โชว์ค่ะ แนะนำก่อนนะคะ อันนี้เป็นบัวหิมะนะคะ เราซื้อมานะคะ สดใหม่นะคะ มาไกลค่ะ ลูกจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ขนาดกลางๆนะคะ คือเราไม่ชอบหัวใหญ่ เราไม่ชอบหัวเล็ก เราชอบกลางๆนะคะ กำลังเหมาะค่ะนะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้พอเราเราได้มาเราก็มาล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นเราจะมาปอก คุณผู้ชมเห็นไหมคะ บัวหิมะ สีจะสวยมาก ออกส้มๆหน่อยค่ะ กินก็อร่อยมากเลยค่ะนะคะ จากนั้นเราก็มาหั่นท่อนนะคะ หั่นท่อนๆตามที่เราต้องการจะหยอดหน้าวุ้นนะคะ อ่านวุ้น สูตรวุ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปใต้คลิปนะคะ แล้วก็วิธีการเคี่ยวก็เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวนิชานันท์ค่ะ นะคะ หอมค่ะ หอมอร่อยค่ะ อ่ะตอนนี้ก็มาดูวิธีการหยอดนะคะ อันนี้ก็เป็นบัวหิมะที่เราจะโรยหน้านะคะ เราซอยนะคะให้สวยงามนะคะ บัวหิมะนี่ปอกไว้นานจะไม่ได้นะคะ จะออกดำๆนิดนึงนะคะ พอปอกเสร็จแล้วแช่น้ำนะคะ และเสร็จแล้วก็ต้องรีบใช้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะดำสีไม่สวยนะคะ เวลาปอกใหม่ๆสีก็จะสวยเห็นไหมคะ เป็นส้มๆค่ะ เอาละค่ะ หยอดนะคะ วันนี้เราใช้ถ้วยตะไลหยอดนะคะ คุณผู้ชม หยอดวุ้นไม่ยากค่ะ ของที่เป็นถ้วยนะคะ คุณผู้ชม ของที่เป็นถ้วยเราจะต้องหยอดให้เต็มนะคะ ถึงจะน่ากินนะคะ ก็ประมาณสักหนึ่งทัพพีค่อนๆทัพพีอะค่ะนะคะ หยอดไป หอมค่ะ ของเราหอมนะคะ วุ้นนี่ก็จะประกอบไปด้วยวุ้นนะคะ ผงวุ้นนะคะ แล้วก็น้ำน้ำมะพร้าวค่ะ น้ำมะพร้าวของเราจะหอมมากนะคะ สูตรนี้ก็จะได้ประมาณสักยี่สิบถ้วยค่ะนะคะ เอาละค่ะ เราก็หยอดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวที่เหลือก็จะหยอดให้หมด ตอนนี้เรามาดูว่าเราจะหยอดบัวหิมะนี่ค่ะ ที่เราหั่นแล้วนะคะ ลงไปนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ โอเคค่ะ ระดับไม่เท่ากันค่ะ <laughs> ระดับไม่ค่อยเท่ากัน ก็เลยมีปัญหา โอเคค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวอันนี้ไม่เต็ม เดี๋ยวเราใส่บัวหิมะไปก่อนนะคะ ถ้าไม่เต็มเราก็สามารถจะหยอดได้อีกนะคะ อันนี้ก็เป็นบัวหิมะที่เราทำแล้วนะคะ เราก็ใส่ไปค่ะ ถ้วยละสองชิ้นนะคะ น่ารักน่ารัก บัวหิมะเวลาลงไปใน เอ่อ ลงไปใน ในน้ำหรือว่าในวุ้นนี่นะคะ เขาก็จะลอยขึ้นมาค่ะ สวยงามค่ะ เราจัดเป็นรูปดาวนะคะ ต้อง เอ่อ พินิจพิเคราะห์บรรจงหน่อยค่ะ วุ้นถึงจะน่ากินนะคะ นะคะ เวลากินนี่ก็จะกรุบๆนะคะ แล้วก็ไปผสมกับความหวาน ความหวานของวุ้นนะคะ แล้วก็ความกรอบของบัวหิมะค่ะ นะคะ ก็จะอร่อยค่ะ ผสมกลมกลืนกันนะคะ ใส่ไปสองชิ้นนะคะ เอาช้อนเขี่ยๆนิดนึงเพื่อให้เขาจัดตัวจะได้สวยงามนะคะ ถ้วยหนึ่งนี้ก็รับประทานสองคำนะคะ เดี๋ยวโต๊ะถ้วยไหนที่ไม่เต็มเราก็หยอดเพิ่มได้ค่ะ นะคะ อ่าละค่ะ ครบแล้วค่ะ เอา เอา เอาช้อนเขี่ยๆนิดนึง เพื่อให้เขาหล่อให้ลอยนะคะ แล้วก็จัด จัดบัวหิมะให้มันอยู่ตรงกลางตรงกลางหน่อย ก็จะได้สวยงามนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวหยอดให้เต็มอีกนิดนะคะ เพิ่มได้นะคะ วุ้นนี่เวลาเขาแห้งเขาก็จะลดไปหน่อยนะคะ คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเวลาหยอดเนี่ยต้องหยอดให้เต็มค่ะ ถึงจะน่ากินนะคะ โอเคค่ะ วุ้นนี่เคี่ยวให้แข็งนิดนึงนะคะ อัตราส่วนทั้งหมดเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ไม่ยากนะคะ คุณผู้ชมลองทำเองนะง่ายๆ การเคี่ยววุ้นก็ง่ายไม่ยากค่ะ เข้าไปดูได้นะคะในครัวนิชานันท์วันนี้เรามาแสดงการหยอดแล้วก็มาแนะนำบัวหิมะ ว่าบัวหิมะมีประโยชน์อย่างไร วิธีการทำจะมาใส่หน้าวุ้นอย่างไรนะคะ สามารถไปดัดแปลงได้นะคะ คุณผู้ชม ถ้าอยากจะทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ ลอง ลองทดสอบค่ะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ จะได้เป็นขนมที่พัฒนานะคะ อันนี้ยังไม่เต็ม เดี๋ยวหยอดอีกนิดนึง ใส่บัวหิมะอีกชิ้นหนึ่ง วุ้นเราจะเคี่ยวให้แก่นิดนึงนะคะ ตอนนี้วุ้นที่หน้าแห้งหน้าเต็มนี้นะ ก็จะสวยงามค่ะ ทีนี้มาดูวุ้นที่หน้าเต็มแล้วนะเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมสวยงามนะคะ โชว์ค่ะ โชว์ โชว์นะคะ เดี๋ยวจานนี้ขอไปแจกเพื่อนบ้านนะคะ อร่อยค่ะ คุณผู้ชมลองทำดูนะคะ แล้วก็ไปแช่เย็นนะคะ แช่ด้วยน้ำแข็งนะคะ แช่ตู้เย็นไม่ดีค่ะ ใช้น้ำแข็งแช่นะคะ กินแล้วก็จะชื่นใจค่ะ วุ้นนะคะ วุ้นนี่จะให้ความเย็นต่อร่างกายนะคะ อย่าลืมนะคะ บัวหิมะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ อยากรู้ว่ามันมีประโยชน์มากมายยังไงก็เข้าไปดูไปค้นหาได้นะคะ ในอินเทอร์เน็ตค่ะ สวัสดีนะคะ และพบกันค่ะ เดี๋ยวที่เหลือเราจะหยอดให้หมดนะ อันนี้ไปแจกเพื่อนบ้านก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ และพบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เราชอบคนติดตามนะคะ ติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ